ไซส์เก้าหกการันตีถุงยางเอ้ย คุณปาย
สวัสดีครับพี่แจ็ค
อยู่ไหนคะ
ตอนนี้ผมอยู่กับในห้างผมครับในห้างพี่สิงห์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องแจ็คสวัสดีครับสวัสดีครับ
ในห้างสวัสดีครับในห้าง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ในห้างสบายดีนะ
เออ
ติดตามอยู่ติดตามอยู่โอ้โหชอบมากไลฟ์ขายขายของอ่ะชอบมากเลย
เอาปะล่ะซื้อปะล่ะซื้อปะล่ะ
ใช่ เอาเลย
เขาดูหน่อยเขาดูหน่อยเผื่อไม่
ไม่
เอามาดูดูดู
ไม่เอาจริงๆนะตอนนี้เนี่ยพี่ไม่รู้ว่าแจ็คขายจริงหรือขายหลอกไงเข้าใจไหม
แล้วอยู่ในห้างคืออะไรวะนี่
สวัสดีครับพี่แจ๊คครับ
ปายอยู่ข้างนอก
เหมือน
สวัสดีครับ
เอ้ยไม่กล้า
สวัสดีครับ
เอฟ อ่ะเข้าใจไหม เหมือนเอ้ยน้องมันขายจริงหรือเปล่าวะอันนี้คือยังลังเลอยู่ไง
อยู่
อ่า
เสื้อพี่ดีมากครับวันนั้นผมเอาไปจับหูหม้อดีมาก
อยู่ข้าง รักเลยรักเลยรักเลย
จับหูหม้อผมซื้อสามตัวจับหูหม้อก็ดีเลยพี่
มันไม่ค่อยได้ยิน
เออนั่นแหละแต่แต่
จับหูหม้อวันนั้น
แล้วอยู่อะไรในห้างที่ไหน
ต้มหน่อไม้
อยู่ในห้างที่ไหน
ใน ในห้างก็คือผู้จัดไอ
ผู้จัดการเป็นเจ้าของบริษัท
เจ้าของค่ายผมครับเจ้าของค่าย
อ๋อ อ๋อ
ในห้างในห้าง
ไม่ได้อยู่ในห้าง
คือว่าอยู่มันมืดแล้ว
โอ้
ซื้อเอานี้
ไม่สมัยก่อนเขาจะเรียกในห้างในห้างไงอะไร
เอานี้
ได้ค่ะ
อย่างเงี้ย เออ
คุณคุณทำบุญอุดหนุนผมคุณไปเข้าเรื่องเลย
เอาครับ
ได้ยินดี
คุณ คุณคุณพี่แจ๊ค
เอา
เข้าเรื่องเลย
ขายอะไรครับ
คุณแจ็คทำอะไรอ่ะ
เข้าเรื่องเลยนี่ นี่
เอาเรื่องเลยขายเลย
เสื้อนี่
เอามา เออขายจริงหรือเปล่าวะ
ขายจริงขายจริงในห้างนี่
เอาเหรอ
ไป ไปกับนุกนะ
ครับ
ไปกับนุ
อ่า
ครับ
กอุดหนุนผมนะตัวละสองร้อย ไปไปใส่
อ่าตัวละสองร้อย
ได้
แฟน ไปใส่แฟน
อ่า
นุกนุกใส่ฉัน
อ๋
เออ เออ
เอ๊ะ
อ
เอาดิ เอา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 ผม
แล้วเดินคู่กัน ราย
พี่ช่วยสิบตัวสิบตัว
รายได้ทั้งหมด รายได้ทั้งหมดทำบุญเอากี่ตัวพี่
สิบตัว
สิบตัว
สิบตัว โอเค
โอ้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 เลยนะ
เออโอนเลยมาเลขบัญชีอยู่ไหน
แล้ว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 ปลายปลายกับนุกพอใส่เสร็จปุ๊บนะเดี๋ยวกูปรับกล้องมันให้มันสูงหน่อยโอเค พอพอใส่เสร็จปุ๊บ คุณ คุณก็หาใครก็ได้ที่คุณมองว่าน่ารักก็นี่ มีลูกด้วย
อ๋อมีลูกด้วย
ปิดปิด
ตัวเล็กแค่ไหนครับเจ้าผาผมใส่ได้ไหม
แฟนฉัน แฟนฉันลูกปลายก็ใส่ได้ปลายเป็นลูกก็ได้
เออ เออเสื้อเสื้อดีไอเดียดี
อ่า
เอ่อ
แฟน
อ่า
หนังหนังเขาจับลิขสิทธิ์ไหม
ฉันไม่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 สิเพราะว่า
อู้เน็ตไม่ดี
แฟนฉัน
โลโก้โลโก้ไม่ใช่ในหนัง
อ่า
คุยแล้ว แฟน
โอเคโอเคโอเค
โลโก้โลโก้
ลูก แต่คือ
ลูกมีลูกด้วยเหรอ
แฟนแฟนแฟน
เฮ้ยเอาให้ยอดผาใส่เอาให้ยอดผา
ก็ก็ แฟน
อ่า
ใส่
แฟนฉันเขาเขาเขาใส่คู่กันพอเขาเขาเอากันเสร็จก็มีลูกไง หมายถึงหมายถึงคนอื่นนะหมายถึงคู่อื่นอ่ะ
อ่า
แต่เนี่ยคือเราเราปายกับนุกใส่แค่น่ารักก็คือ ปายเป็นแฟน แล้วนุกก็คือฉัน
อ่า
อ่า
อย่างนี้
อ่าโอเคได้ได้
นายนายนายอ้างตัว
ในห้างครับในห้าง
สิบ ในห้างเอากี่ตัว
สิบตัว
ในห้างเอา
ใช่ใช่จะเอาให้คนในค่ายใส่ด้วยให้นักร้องคนอื่นใส่ด้วย
สิบตัวนะทำบุญนะ
ครับได้ครับ
โอเคแล้ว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 ในห้างเอาอะไรอีกไหม
นะคะอะไร
มีอะไรขายบ้างล่ะมีอะไรขายบ้างล่ะเออ
มีมี
คือไม่ได้ขายใช่ไหมเนี่ย
มีนี่
คือ
มา
บังคับยัดเยียดให้ซื้อทีละสิบตัวคือไม่ได้ขายใช่ไหมเนี่ย
ในห้าง
กางเกงใน
ในห้างชอบอะไร
กางเกงในแฟนฉันมีไหมครับ
หนูชอบอะไรหนูชอบอะไร
กางเกงในแฟนฉัน
หนูชอบอะไร
กางเกงในครับ กางเกงใน
เอาละเกมเมอร์
กางเกงในแฟนฉัน
โอ้
โอ้โห
เฮ้ยมีจริงว่ะ
หอมด้วยหอมด้วย
ไอ้ดม
ขาขาบานๆหน่อยนะขาบาน
เช็คกินเช็คกิน
อันนี้ให้อันนี้ให้ไปอันนี้ให้ไป
ให้ไป
ไม่ไม่ใส่หรือยังนะถามว่าให้ไปแล้วใส่ยัง
เออ ฮะ
มันมีคราบตกสะเก็ดด้วยครับพี่
เอาเอาหาอะไรมาไกลเอา
เอาละหาอยู่เอาละ
วันวันก่อนเอาเสื้อมดดำมาขายเว้ย
นี่ไงครับ อ่า
มดดำโบยใหญ่เลย
เอาอะไรเอาอะไรไปเอาอะไร
อย่าอย่าไปเอาของคนอื่นมาขายให้เรานะเขา
อ่า
เขาไปด่ามากเลยแย่
มุรากามิอันนี้
อ่า
เลย
ของเองเนี่ยมุรากามิกระเป๋าเลย
เอาละ
โอ้โห
กระเป๋าเอ้ยน่ารักดีว่ะ
เหมาะสำหรับโอแหมม
เออ
ถ้าจะหาขนาดนี้พี่เสียงบ้านพี่เลยเหรอ ขายบ้านเลยพี่
ฮะ
ขายบ้านแถมตู้เสื้อผ้าเลยผมว่า
เออน่ารักน่ารัก
ขายไปแล้วขายไปแล้ว
ตายไปแล้ว
เอาเอาเป็นว่าเสื้อแฟนฉันสิบตัวก่อนตอนนี้
นี่
อ่า
เดี๋ยวไปดูเลขบัญชีน้องแล้วก็โอนอะไรให้
สิบตัวนะในห้างนะ
อ่ะสิบตัวสิบ
ได้ครับ
สิบ
ตัวสิบตัว
ได้ครับ
ตัวนะ โอ
ครับ
ครับสิบตัวร่วมทำบุญ
เคโอเคโอเค เดี๋ยว
ขอบคุณนะ
แล้วก็
ทักไปเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวมีอะไรก็อุดหนุนช่วยกันเรื่อย
ทักไป
นะครับ
รายรายได้
ๆเลิฟเลิฟ
เดี๋ยวแคปแคปหน่อยแคปหน่อย
ทั้งหมด รายราย เอาไอ้เหี้ยค้างเลย อ้าวเป็นเรื่องแล้ว
อะไรวะแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงมันค้างแค่ใหม่แค่ใหม่
โอเค
เดี๋ยวผมแคปตรงยังไงเนาะ ผมไม่ไม่เคยใช้ไอโฟนไม่เคยใช้
คุณคุณเป็นไร
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอโฟน
เอฟ ซี แคปไว้ให้หน่อย
ไปเป็นไรไปเป็นแฟนไปเป็นแฟนนะ
อ่ะแคปหน่อยนะ
อ่าโอเค อืม
ไปเป็นแฟนนะ
อ่าอ่าครับ
แล้วนุกนุกเป็นฉันนะ
ครับผม
โอเคแล้วก็ไปหาลูกเอง
ครับ แล้วตัว
นี่ลูกนี่มีลูกด้วย
ได้ได้ได้
มีลูกอยู่คนนึง
ได้ครับขอบคุณครับพี่แจ๊ค
โอเคขอบคุณมากๆเลยขอบคุณในห้างขอบคุณไปครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับน้องแจ็คขอบคุณครับขอบคุณ
ราย
คร
ครับ
ได้ทั้งหมดทำบุ
ครับ
ับ
ญไม่หักค่าใช้จ่ายทำบุญหมดเลย
ยินดียินดี ทำเยอะกว่านี้ก็ได้ถ้าทำบุญยินดีมาก
ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับผม
ทำทำเพราะว่าต้องต้องช่วยเหลือกันช่วงนี้ช่วงนี้แย่กันหมด
ขอบคุณครับ ใช่ครับ
นะ
ครับ
ครับพี่ครับ
ได้ได้ เอาอะไรไหมลูก
จับหูหม้อดีมากจับหูหม้อดีมาก
เริ่มเริ่มนะ
ครับ
เร็วๆครับ
ครับ
โอเคครับโอเคครับขอบคุณครับ